มากินต้มจืดวุ้นเส้นไข่ทอดนะคะ อันนี้นะคะ เราใส่ผักชีไปดูกลิ่นหอมหอมนะคะ มาเลยมาเลยมาชิมค่ะ นี่วุ้นเส้นนะคะ ไข่ทอดนะคะ อร่อยอร่อยจ้า กินส้มตำแคบหมูถั่วนะคะส้มตำถั่วนะคะ แคบหมูแล้วใส่ปลาหมึกไปด้วยแบบแซ่บเสด็จใจเลยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ แคบหมูนี่กรอบมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ ชวนชิมอาหารบ้านๆนะคะแซ่บอร่อยนะคะที่เห็นเห็นนะคะ น้ำพริกนะคะ ไข่ต้มนะคะปลาร้านะคะ นี่ส้มตำถั่วแซ่บหลายจ้าสวัสดีทุกท่านนะคะ คือก๋วยเตี๋ยวปัดไทยไก่นะคะ อร่อยอร่อยนะคะนี่นะคะ เครื่องเต็มเครื่องถึงนะคะ มีไข่ด้วยนะคะ อร่อยอย่าบอกใครนะคะแซ่บแซ่บหลายอร่อยอร่อยจ้า มามะมามะมาเป็นลูกศิษย์กันนะคะ ถวายข้าวพระที่เหลือก็ข้าวพระพุทธนะคะ อ่ามาเลยมาเลยจ้ามาเป็นลูกศิษย์กันนะจ้า มามะมามะมาเป็นลูกศิษย์กันนะคะ ถวายข้าวพระที่เหลือก็ข้าวพระพุทธนะคะ อ่ามาเลยมาเลยจ้ามาเป็นลูกศิษย์กันนะจ้า เส้นหมี่ เสียง ไก่ข้าวมันไก่ อย่างนะคะนี่ลูกชิ้น ก็ขอบสาธุบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวเย็น อร่อยมาก บ๊ายบายจ้า เดินทางไปไหนขอพบแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินโจ๊กนะคะ ใหม่และหอมด้วย นะคะอร่อยนะคะแบบ ชอบมี ดีนะคะ แหมท่านแหมท่านนะคะแหม มาอยู่บนผักเลยนะ จองอยู่คนเดียวเลยนะจ้าจองอยู่เดียวเลยจ้า